โอเคนะครับผมวันนี้พวกผมจะลาไปดูแล้ววันนี้ผมก็จะไป ดู ก่อนที่ไปรู้ลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะ ครับผม แล้วเตรียมไทย แอมบา เดอนะครับผม แอมบาสเดอร์นะครับ รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ขอเปลี่ยนช้าด้วยนะครับผมมา เนี่ยผมทายชื่อสกุลของแอมมี่ ทายถูกรับของรางวัลไปเลยนะครับ อันนี้ขึ้นให้นะครับผมมา ก็มาจิ๊กซอว์ให้ครบนะครับผม ของผมก็ยังไม่ครบเลยนะครับผมมา ประมาณนี้นะครับผมมา ขอให้หาจิ๊กซอว์มาใส่นะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อแล้วผมขึ้นให้ข้างเลยนะครับผมมา